ผมไม่ได้ไปเลย เพราะถึงเวลาแล้วผมเลยต้องไดเรกไปที่ใหม่เลยอะไรเงี้ย ก็ฝากให้พี่ติช่วยเก็บให้ครับ พอเราไปแล้วเราไม่ได้ลาเนี่ย มันก็รู้สึกยังมีอะไรติดค้างเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือ ถ้าวันนั้นผมไม่ไป ก็คงไม่มีสุประโชค เขาก็ยังมีแค่ผมอยู่ แต่พอผมไปอย่างเงี้ยอาจจะต้องมองหาคนที่เป็นนักฟุตบอลไทยที่มีศักยภาพที่เล่นได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ยากแหละในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วผมไม่สามารถที่จะเลือกกลับมาได้เนาะเพราะว่าบางครั้งชีวิตมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันและเดินหน้า ไม่ว่าปัจจุบันจะเป็นยังไง สุดท้ายเราจะไม่ได้กลับไปแก้ไขอดีต แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่าขอบคุณแล้วก็ถ้าพูดแบบตรงๆคือคอนซาโดเล่คือทีมที่ผมรักที่สุด ผมผูกพันกับคนที่นั่น ไม่ว่าจะผู้บริหารโนโนมุระซัง มิกามิซัง โยมุระซัง มิชา คือทุกคนดูแลผมดี แม้กระทั่งสตาฟทุกคนเลย นักฟุตบอลทุกคน รุ่นพี่ทั้งชินจิโอโนะริวจิ อินาโมโตะ เคนโทคุระ ฟุกาอิ ฟุคุ ฮิโรกิ อะไรเงี้ย อาราโนะ ซอนยู ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนผมมาโดยตลอด ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก แต่ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมว่าเรามาจากไหน เพราะว่าที่นั่นดีจริงๆครับ